ก็ตามกันอยู่ เรื่องของน้ำมันดีเซลรถบรรทุกเรื่องของกรมสรรพสา
เผลอไม่ได้หรอกฝนน่ะเผลอแล้ว มันเหมือนเป็นเป็นคนที่แบบงานเยอะที่สุดอะไรประมาณเนี้ย ตอนนี้ก็จะพามาดูนะคะ การทำเลเซอร์ค่ะ นี่ก็ป้ายยาชาแล้วประมาณ ยี่สิบ นาที สำหรับคิ้วตะกี้นะคะ สักไปเสร็จแล้วเด้อ อันไหนอะถ้ามันขึ้นเกินเจ็ดวันอะสูงสุดคือหนึ่งเดือนอะ สูงสุดคือหนึ่งเดือนก็ เอาออกซะ เลเซอร์ค่ะ เลเซอร์มันเป็นงานที่แบบว่าไม่มีแผลแล้วก็ไม่มีเลือดนะคะ หลับตาค่ะ สองตำแหน่ง พอดีแหละ เราจะได้แบบ รักษาคิ้วไปด้วย ใช่ไหมคะ เจ็บไหม
ไม่ค่ะ
ตอนแรกกลัวใช่ไหมคะ
<chuckles> ตอนแรกกลัว
อืม เห็นไหม ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดหรอกค่ะ แล้วก็ไม่มีเลือดด้วย มันเป็นการแบบ แผลเล็กที่สุด นะคะ แล้วไม่มีเลือดนะคะ ตำแหน่งนี้คือวังอสังหาและวังร่ำรวยนะคะ อย่าให้มีอะไรนะคะ แม้แต่ขนคิ้วก็ไม่ควรมีนะคะ เจ็บไหม
เอ่อ ทายาชาแล้วไม่เจ็บนะ จะมีจี๊ด ๆ นิดหนึ่ง
มันกลิ่นเหมือนหมูกระทะใช่ปะ <laughs>
<chuckles>
มันจะมีความรู้สึกได้หน่อยหนึ่งนะคะ เราต้อง ต้องออกให้หมด นิดหนึ่งนะคะ ตรง ตรงที่เราเลเซอร์นะคะ ให้คุณออนนะคะ ใช้น้ำเกลือเช็ดทำความสะอาด แล้วก็ใช้เบตาดีนนะคะ เช็ดนะคะ แค่นี้พอ อย่าไป อย่าไปแกะ อย่าไปอะไรนะคะ เอาเฉพาะตรง ตรงที่เราทำเลเซอร์นะคะ ส่วนคิ้วก็รักษาเหมือนเดิม ถ้าเป็นคนผิวมันแล้วก็ไม่ต้องทาอะไรด้วยซ้ำไป มันตอนลอกละมันลอกเป็นแผ่นๆไหมตอนนั้น ไม่ใช่ไหมคะ
ไม่แล้วค่ะ
ไม่เป็นแผ่นแล้วใช่ไหม หรือว่ามันไม่ค่อยเห็นปรากฏการณ์อะไรเลย
อืม คือพอมาเติมคิ้วช่วง
อืม
สอง ครั้งหลังมันไม่มีแผ่น แผ่นลอกแล้วเนาะ
ไม่มีแผ่นนะจ๊ะ
มัน
แต่ตอนที่เราตอนนั้นที่มีการลบคิ้ว
ใช่ อืม
แล้วก็การทำคิ้วตอนนั้นก็คือมีลอกใช่ไหมคะ
มี เอ่อครั้งแรกอะมีลอก
อืม อืม เบตาดีนนะ ไม่ใช่ยาแดงนะคะ คุณอ่อน ใช้เบตาดีนนะคะ ในการ เดี๋ยววันนี้ฝนจะปิดแผลตรงที่ เอ่อ คุณอ่อนอาจจะมองไม่เห็นนะคะ แต่ว่าตัวฝนเองก็ไม่อยากให้โดนแสงนะคะ ตรงนี้นะคะ เอากระจกขึ้นมาดูก็ได้นะคะ เห็นไหม
อืม นิดหนึ่ง
ใช่
เหมือนเป็นรอยสิวนิดหนึ่ง
อ่า แล้วถ้าเราการทำการเลเซอร์เลยค่ะ ไม่เจ็บเลย เชื่อเลย ถ้าเจ็บก็คือแบบฝนจะบอกว่าเจ็บ ฝนเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ไม่กลัว ที่กลัวความเจ็บ ทำยังไงก็ได้ขอให้สวยแต่อย่าเจ็บเด้อประมาณนี้ เออ เป็นยังไง
<chuckles>
นอนใช้คัตเตอร์บัตนะคะ เนี่ยตัวนะ
ค่ะ
แล้วก็แตะตรงตำแหน่ง ตรงนี้ที่มันเลเซอร์นะคะ แตะตรงนี้นะคะ แค่นี้พอนะคะ อย่าไปเกา อย่าไปแคะ อย่าไปแซะอะไรทั้งสิ้นนะคะ ห้ามไปทำอะไรกับแผลทั้งนั้นนะคะ นี่ กลับไปนี่ก็เอาสกอตเทปที่ฝนแตะไว้นะคะ ออกนะ
ค่ะ
สงสัยคุณตาทานข้าวอิ่มแล้วมั้ง อ่ะ ล็อกเราไว้ด้วย เป็นยังไง มีการล็อกเราไว้ด้วยอีกต่างหากนะ
กลัวเราออกไปข้างนอก
เออ กลัวลูกค้าหนี เป็นไงล่ะ มีการล็อกเราด้วย ช่วงนี้ก็อย่าไปกินของเปรี้ยวนะคะ เพราะว่าถ้าแผลตกสะเก็ดแล้วมันจะเป็นรอยแดง ก็งดอาหารเปรี้ยว อย่างเช่น เออ พวกมะนาวโดยตรง พวกน้ำส้มโดยตรง แต่ทานวิตามินซีหรือคอลลาเจนได้นะคะ อืมเดี๋ยวถอดแมสด้วยนะคะ ถอดแมสเอามาใต้คางก็ได้ ไปใหม่ละจะแบบองศาไม่ได้ใช่ลืมตาด้วยค่ะลืมตาค่ะ หลับตาค่ะ ลืมตา ค่อยๆลืมตานะคะอ่ะหลับตาไปก่อนหลับตาไปก่อนค่ะ อ่ะ ค่อยๆลืมตา โอเค ที่ฝนทำอย่างนี้เพราะว่าฝนจะรู้ว่ากล้ามเนื้อสองข้างอ่ะมันเท่ากันไหมบางคนน่ะ เวลาลืมตาน่ะ มันกระดกขึ้นนึกภาพไปแบบแบบเหมือนเราแบบ แบบเหมือนคนแบบเจ้าชู้เหมือนคนแบบยักคิ้วตลอดประมาณนี้เคยเห็นไหมแบบบางคนน่ะอยู่ๆเวลาคุยไปอ่ะเขาเหมือนแบบคิ้วกระดกอ่ะข้างหนึ่งประมาณนี้อันนั้นคือกล้ามเนื้อตาหรือว่า ตรงเนี้ยมันไม่เหมือนกันเราจะต้องดู อ่ะใส่แมสเลยค่ะ สวยมากเลย แต่ผิวมันนะคะสี จะไม่ค่อยทน บอกไว้ก่อนเพราะว่าสี จริงๆแล้วอะ เติมบ่อยๆดีที่สุดแล้วเออแต่ก็ไม่ได้บ่อยเกินไปนานๆเหมือนกันนะคะ
กี่เดือนสามเดือนสองสองเดือนสามเดือน
กี่ สามเดือนกว่านะอืมเพราะว่าตรงตำแหน่งนี้คือมันมากอะประมาณนี้อืมประมาณนี้
อืม
สามเดือนสามเดือนกว่าอืม ไปไวมากยิ่งถ้าหากว่าเจอแดดเจออะไรยิ่งไปไวมากเลย